ถือโอกาสดีนะครับที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดโดยเฉพาะผมนะครับดร.พัฒน์ประธานกรรมการเนี่ยได้พูดคุยกับเกษตรกรหลายพื้นที่และส่งเสริมปลูกกันไปเยอะมากพอสมควรแล้ววันนี้โอกาสดีที่ได้มาที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับต้องเดี๋ยวมีอะไรจะสอบถามกันก็ พูดคุยกันนะครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับผมประธานพี่ชายหลานและก็ลูกสาว คณะกรรมการอันนี้ นะคณะกรรมการดำเนินงานนะครับ เดี๋ยวจะผ่านไปเลยนะครับตรงนี้อยากให้ดูนิดนึงท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิฝ่ายวิชาการเพราะว่าท่านจะเป็นเจ้าของสายพันธุ์และอีกท่านหนึ่งอาจารย์กนกเกตละอองศรีนะครับ ภรรยาอาจารย์ดร.สรร บ้านอยู่อำเภอวัดสิงห์บ้านเดียวกันและท่าน ผมไปพบอาจารย์ดร.สรรแล้วคุยกันบอกว่า ต่อไปอีก3ปีโกโก้จะเต็มไปหมดท่านพูดเมื่อปี60แล้วถึงเวลานี้เรื่องจริงเต็มไปหมดครับท่านจึงบอกว่าให้มีบริษัทตัวกลางบริษัทลูกเพราะมาร์คลินไม่สามารถออกมา นอกพื้นที่ได้เขาก็เลยต้องมีกลุ่มมี14กลุ่มด้วยกัน JPY จดทะเบียนเมื่อ9 เมษายน 61โดยอาจารย์ดร.สรรอาจารย์กนกเกตเป็นคนตั้งชื่อ JPY ย่อมาจากเจ้าพระยานะครับเนี่ยอาจารย์กนกเกต ท่านรองสมบัติกลิ่นผาพวกนี้เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหมดเลยนะครับ เรื่องจริงของโกโก้จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับโกโก้ IM1 เพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคตนะครับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเราจะพูดถึงโกโก้สายพันธุ์ IM1 เท่านั้นนะครับ พันธุ์อื่นเราก็พูดแต่เราส่งเสริมพันธุ์ IM1 นะครับโกโก้ IM1 เพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคตของเกษตรกรนะครับ วัตถุประสงค์คือปลูกตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาอาชีพและรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร พัฒนาอาชีพอย่างไรก็คือปลูกเปลี่ยนจากพืชเก่าๆมาเป็นพืชตัวนี้พืชใหม่ รายได้มั่นคงยั่งยืนจริงไหมเรามาดูกันนะครับ มาช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ส่งเสริมพัฒนามั่นคงยั่งยืนนะครับ เนี่ยฮะ อีก20ปีข้างหน้าช็อกโกแลตนะครับจะแพงกว่าไข่ปลาคาเวียร์ที่ตัดมานานแล้วจากหนังสือพิมพ์ ตั้งแต่ปี58แล้วนะครับ <laughs> อ้าวมาดู โกโก้ในประเทศไทยมันหายไป10กว่าปีประเทศไทยต้องสั่งนำเข้าและทั่วโลกเขาผลิตมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เมล็ดโกโก้แห้งทั่วโลกผลิตได้ประมาณ4ล้านกว่าตันเมล็ดแห้งแบบนี้ฮะ4ล้านกว่าตันแล้วประเทศเพื่อนบ้านเราอินโดซึ่งเราก็ต้องสั่งนำเข้าจากอินโดเหมือนกัน 450,000 ตันต่อปีประเทศไทยผลิตได้น้อยมากเห็นไหมฮะประเทศไทยผลิตได้เพียง200ตันเท่านั้นเอง เราต้องสั่งนำเข้า เมล็ดโกโก้แห้งจากมาเลอินโดกานา ประเทศเหล่านี้เราทำไมต้องไปสั่งนำเข้าเมื่อกี้นี้อาจารย์ดรสารพูดประเทศไทยปลูกได้ทำไม ไม่ปลูกกันและทำไมต้องไปสั่งนำเข้าปีละเกือบ 50,000 ตันท่านก็พูดใช่ไหมครับนะฮะ ตลาดช็อกโกแลตเติบโตปีละ 6% นะครับสู่ 3.6 ล้านล้าน อ้าวตอนนี้มาดูความสำคัญของ โกโก้จากต้นแบบนี้คือกล้าพันธุ์ต้นโกโก้สายพันธุ์ IA1 จากต้นปลูกแล้วประมาณปีที่ 2 เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ผลผลิตออกมา แล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเราก็ไปผ่าแล้วหมักแล้วก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นี่เลยครับช็อกโกแลต นมหวานนมกล่องรสช็อกโกแลต นะครับ ลูกอมลูกกวาดเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตนะครับบุหรี่ทุกมวนต้องผ่านการอบจากโกโก้ ที่สำคัญที่สุดคือเครื่องสำอางเห็นไหมฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องสำอางเป็นสบู่เป็นโลชั่น นะครับเป็น โลชั่นเป็นเซรั่มอันนี้เป็นเครื่องสำอางทั้งหมดเลยได้มาจากโกโก้บัตเตอร์ นะครับอันนี้อุตสาหกรรมเหล่านี้มันอยู่ในครัวเรือนเราทั้งหมดเลยเรากินเราใช้ในครัวเรือนเราทั้งหมดนะครับ มาดูผลโกโก้ เราผ่านไปนะครับอันนี้เป็นดอกนะฮะรายละเอียด นะฮะผลดอกแต่นี้ใน1ผลหรือ1ฝัก จะมีอยู่ 30-40 เมล็ดถ้าเป็นพันธุ์ IM1 เมล็ดจะเต็มฝักแบบนี้เพราะไม่กลายพันธุ์ต้นกล้าทุกต้นจะออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมอายุไม่ต่ำกว่า 10-15 ปีเรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียวเพราะฉะนั้น ผลที่ออกมาจะใหญ่จะดกเมล็ดจะเต็มฝักเมล็ดไม่ลีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพตรงนี้เนี่ยแต่มันต่างจากพันธุ์ชุมพรหนึ่งเดี๋ยวจะมาพูดกันว่าต่างกันอย่างไร นะครับเอาแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาหมัก อย่างที่อาจารย์นรสารบอกหมัก7วันกลับทุก2วันอบอีก2วันจนได้ เมล็ดแห้งที่มีคุณภาพเราส่งทั้งผลิตภัณฑ์และเมล็ดโกโก้แห้งแบบนี้ นะครับฝรั่งเศสอิตาลีนี่คือยุโรปเมื่อกี้ที่ท่านพูด ถ้า เอเชียก็คือญี่ปุ่นสิงคโปร์และอินเดียกำลังทำและสหรัฐอเมริกาที่เราส่งไปณปัจจุบันนี้สหรัฐชอบมาก นะครับเราใหญ่มากนะครับเรื่องตลาด อันนี้เราต้องเทสข้อมูลเมล็ดโกโก้แห้งเวลาหมักแล้วอบแล้วเนี่ยเราต้องมาตรวจสอบข้อมูลใช้เครื่องกิโลตินผ่านโดยอาจารย์กนกเกต ถ้าไม่ได้คุณภาพมันก็ไม่ผ่านและเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็ไม่ได้และยิ่งหมักและอบไม่ได้คุณภาพโรงหมักโรงอบที่ไม่ได้มาตรฐานจะมีเชื้อราโอคลาท็อกซินเอปลอมปนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้ง เวลาไปแปรรูปในผลิตภัณฑ์ก็จะทำให้เกิด ก่อโรคมะเร็งนั่นเองเพราะฉะนั้นโรงงานที่เปิดขึ้นมาใหม่บริษัทที่เปิดขึ้นมาใหม่ๆองค์ความรู้เทคโนโลยีประสบการณ์ อาจจะยังไม่มีปัญหาจะตามมาทีหลังโดยที่พวกเราเกษตรกรโดยทั่วไปก็จะไม่รู้ในข้อมูลลึกๆเพราะว่าความจริงของโกโก้ยังมีอีกเยอะอ้าวข้อดีข้อได้เปรียบในการปลูกโกโก้ก็คือปลูก ผสมผสานในเรื่องของเชิงเดี่ยว ผสมผสานแล้วก็ปลูกตามป่าธรรมชาติ นะครับขนส่งง่ายผลสุกขนส่งง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับตลาดมีความต้องการสูงมากเก็บเกี่ยวอายุหลังการปลูกคือปีที่2ถึง3ยาวนาน60ปีนะครับอันนี้คือผลดีของ โกโก้ทำไมต้องเป็นพันธุ์ IM1 ทำไมบริษัท JPY ไม่ส่งเสริมพันธุ์ชุมพร1หรือพันธุ์อื่น ทำไมเราต้องมาดูกันต่อไปครับ โกโก้ในประเทศไทยมีหลายพันธุ์ที่คนมาบริษัทมาส่งเสริมเราต้องพิจารณาศึกษาข้อมูลให้รอบคอบรอบด้านนี่คือการลงทุน เพื่อ ความมั่นคงยั่งยืนของเราเพื่ออนาคตของเรานะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่สาขาไม้ผลคณะผลิตกรรมการเกษตรท่านค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์โกโก้ IM1 มาตั้งแต่ปี 30 โดยนำพันธุ์พ่อมาจากเปรูและฟิลิปปินส์เมื่อกี้ท่านพูด เนื้อเยื่อมาแล้วเริ่มสอนนักศึกษาที่ม.แม่โจ้ตั้งแต่ปี 29 เริ่มค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 จนได้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดและกรมวิชาการกระทรวงเกษตรขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชแล้วรับรองสายพันธุ์แล้วส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เนี่ยฮะโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีท่านคนเดียว ในประเทศไทยที่อยู่ในมหาลัยแล้วก็สอนเรื่องโกโก้แต่โกโก้ท่านคนเดียวท่านเพิ่งเกษียณอายุราชการที่ม.แม่โจ้เมื่อปีที่แล้ว เป็นบุคคลคุณูปการมากท่านเป็นคนที่ดีมากอัธยาศัยดีมากถ้าใครได้ไปสัมผัสแล้วก็ฟังท่าน คิดถึงท่านครับท่านเกษียณเมื่อปีที่แล้วและยังอยู่นะครับไปศึกษาได้เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรทิ้งไว้ ปลูกแซมผสมผสานกับพืชอื่นได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าสวนกล้วยสวนยางสวนมะพร้าวสวนส้มสวนมะม่วงนะครับปลูกแซมได้หมดเลย อันนี้ข้อดีลักษณะเด่นและข้อดีในการปลูกโกโก้ก็คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 สามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ภาคกลางเหมาะสมที่สุดภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เพราะอากาศร้อนชื้นโกโก้ชอบอากาศร้อนชื้นแต่เหนืออีสานอากาศร้อนแห้งปลูกได้แต่ต้องมีพืชพี่เลี้ยง ผสมผสานกันและต้องมีน้ำเยอะมากการดูแลอาจจะมากกว่าภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เหนืออีสานไม่ว่าพันธุ์ชุมพร1หรือพันธุ์ IM1 จะปลูกแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำ เพราะฉะนั้นอากาศเขาร้อนแห้งโกโก้ไม่ชอบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบริษัทต่างๆที่เขาไปส่งเสริมกัน มันก็อยู่ที่เกษตรกรแล้วจะศึกษาแล้วเขาบอกปลูกได้ปลูกได้หมดแต่จริงๆแล้วปัญหามันมีแน่นอนในเรื่องของ อากาศพื้นที่ในเขตภาคอีสานภาคเหนือทำไมบอกว่าร้อนแห้งเวลาหนาวเนี่ยหนาวมากใบจะหงิกโกโก้ไม่ชอบอากาศหนาว เวลาร้อนก็จะร้อน ถ้าเย็นมากใบจะหงิกเพราะว่าเคย ตั้งแต่ปี 60 61 เนี่ยเขาก็จะส่งรูปมาให้ดูเพราะภาคเหนือเนี่ยจะมีเครือข่ายเยอะมาก ไม่ชอบประเทศไทยเป็นอากาศร้อนชื้นส่วนใหญ่ก็ร้อนถึงร้อนชื้นร้อนแห้งอะไรพวกนี้ โชคดีของประเทศไทยโชคดีของเกษตรกรไทยที่สามารถปลูกโกโก้ได้แล้วทำไมไม่ปลูกถ้า ทางยุโรปทางญี่ปุ่นทางจีนเขาปลูกได้เราไม่ทันเขาโชคดีที่สุดเขาปลูกไม่ได้ครับเขาต้องสั่งโกโก้จากเรานี่ไงเราจึงมีตลาดให้เขาแต่เรามีตลาดเนี่ยเราจะต้องผลิตโกโก้ที่มีคุณภาพไม่ใช่เอาที่ไม่มีคุณภาพพันธุ์ชุมพรหนึ่งมันจึงหายไป10 กว่าปีเพราะว่าผลิตโกโก้ออกมาไม่ได้คุณภาพ เป็นโกโก้เนื้อกลายพันธุ์อ่ะฮะเดี๋ยวมาพูดกันต่อมาดู ภาคกลางดีที่สุดหน้าดินลึกนะครับน้ำดีดินดีอากาศร้อนชื้นเหมาะสมมากเจริญเติบโตเร็วทนแล้งต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีอันนี้ท่านวิจัยมาแล้วเมล็ดแห้งมีกลิ่นหอมคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาดนี่เนี่ยก็คือลักษณะเด่นหรืออัตลักษณ์ของโกโก้สายพันธุ์ IM1 เมล็ดแห้งมีกลิ่นหอมคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นตลาดสำคัญที่สุด พืชอื่นๆก็มีหลายสายพันธุ์อย่างมะม่วงก็มีตั้งหลายพันธุ์คนก็เลือกกินมะม่วงพันธุ์โน้นพันธุ์นี้มะนาวใช่ไหมฮะขนุน ทุกอย่างมีหลายพันธุ์ แต่ความแตกต่างของแต่ละพันธุ์คุณสมบัติก็แตกต่างกันเราจะ ชอบพันธุ์ไหนที่ทานกันนะครับโกโก้ก็เหมือนกันแต่ถ้าเกษตรกรไม่รู้กล้าพันธุ์ออกมาแบบเนี้ยเขาก็มาส่งเสริมปลูกนี่เนี่ยพันธุ์โกโก้ปลูกได้ไม่เป็นไร รับซื้อแต่ความเป็นจริงในอนาคตข้างหน้ามันเป็นอย่างไรเราก็ต้องมาดูกันนะครับ เมล็ดมีไขมันสูงเฉลี่ย 52% นี่นะฮะคือโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับนี่เป็นงานวิจัยลงทุนต่ำให้ผลผลิตสูงเก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนาน 60 ปีออกทุกเดือนหลังการปลูกปีที่ 3 ไม่ใช่ลงแล้วลงอีก 2 ปีหรือ 3 ปีเอาใหม่ไม่ใช่นะครับ นี่คือ ลักษณะเด่นนะครับของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ตอนนี้เราผ่านไปนะครับตรงนี้ผ่านไปอย่างเมื่อกี้นี้อย่างผลสีเขียวเวลาสุกจะเป็นสีเหลือง ที่อาจารย์อนุสรณ์พูดผลสีม่วงหรือสีแดงเวลาแก่จะออกเป็นสีส้ม นะครับ ตามนี้นะครับ นะฮะ ครับ มีหลายกลุ่มมีหลายบริษัทที่ส่งเสริมการปลูกมีเงื่อนไขและวิธีการที่แตกต่างกันวิธีการ ที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่แล้วจะมีวิธีการส่งเสริมเขาจะบอกอย่างเดียว บริษัทต่างๆเขาไม่ได้บอกจุดเน้นลองไปดูคลิปลง YouTube หลายกลุ่มหลายบริษัทมากเขาพูดว่าปลูกแล้วจะมีรายได้เท่านั้นเท่านี้ต่อไร่ต่อเดือนถ้าปลูก5ไร่ต่อเดือนจะได้เท่าไหร่ต่อปีจะได้เท่าไหร่ถ้าปลูก10ไร่จะได้เท่าไหร่ราคารับซื้อประกาศเลยว่าซื้อ10บาท15บาท20บาท แต่เขาประกันขั้นต่ำก็ไม่ใช่ราคานั้นอาจจะบางบริษัทก็แค่5บาทบางบริษัทก็10บาทแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้อย่างที่